สวัสดีจ้า วันนี้ยายเดือน ชาแนล สิมา อ่อมปลาดุกด้วยจ้ะ อ่อมปลาดุก แล้วก็ใส่เห็ด เป็นเห็ดบดจ้ะ เห็ดบดก็มีเห็ดเฟียงก็มี อ่อมแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่หวายน้ำ หวายที่ต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะ แบบแซ่บเลยมื้อนี้ ใส่ผักหลายๆ มาเฮ็ดกันเลยจ้ะ ของแซ่บเลยจ้า เครื่องใส่ทุกอย่างเลยเลยจ้ะเด้อ ปลาร้าเกลือพริก ใส่ทุกอย่างแล้ว แต่ว่าไอ้เดือน เห็ดเป็นน้ำยะนางมาเนี่ยเพราะว่ามันมีเห็ดน้ำมีเห็ดมีหวายพร้อมจ้ะ มีเห็ดมีหวายต้องใส่น้ำยะนางนะมันจังหอมมันจังแซ่บ พอดีไปตลาด รถไฟคลองตันค่ะเขาจะมีอาหารปลาปลาแบบบ้านนอกทุกอย่างเลย แซ่บ ก็สิใส่ปลาดุกลงไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เป็นปลาดุกตัวน้อยๆแล้วจ้ะปลาดุกตัวใหญ่เดือนบ่มัก ตัวน้อยแบบบ้านเฮาเลยนี่ นี่จ้ะปลาดุก ปลาดุกนาจ้ะปลาดุกนา อ้าวใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย อ่าใส่เบิดโตเลยมันเป็นปลาดุกนา ปลาดุกตัวน้อยอะค่ะ ใส่เข้าไปเลย อ้าวน้ำก็เดือดแล้ว อ้าวใส่หวายจ้ะ หวายต้มแล้วใส่เข้าไป อมปลาดุกใส่หวายใส่เห็ดจ้ะ ใส่เลย อ้าวใส่เห็ดจ้ะ เห็ดบด เห็ดบดมามาเนี่ย เห็ดเฟี้ยงนิดหน่อย เห็ดเฟี้ยงนี่ปลูกเองอยู่บ้านได้จ้ะเด้อ ใส่เข้าไป อาหารป่าจ้ะ นี่จ้ะ เต็มหม้อคือเก่า อืมปลาดุกจ้ะ ใส่เบิดโตโหลดมันหวานเป็นปลาดุกน้อย ปลาดุกหน้าจะตัวน้อย พอดีพอดีแหละก็บ่น้อยคักดอก ของแซ่บ อ้าว หอมผักชีใส่เข้าไป ออมมันต้อง ผักหลายๆจ้ะมันแซ่บ เดี๋ยวพออีตูผักกระแยงค่อยใส่ทีหลัง อืมจ้ะ เทั้งเห็ดเทั้งปลาดุก เทั้งหวายโอ้แซ่บ อ้าวบวบ ใส่น้ำใส่นี่เต็มหม้อพอดีเลยจ้ะ หายไปหลายมือไปเฮ็ดงานน้ำพญาแว่นบ่ว่างแค่เทื่อเลยจ้ะ อาทิตย์นี้ว่างก็เลยมาเฮ็ด อาหารปลาปลาบ้านเฮาเนี่ยจ้ะ งานกำลังเริ่มเข้าหลายก่อนปีใหม่ ต้องไปเฮ็ดซอยพญาแว่น เยอะ เห็ดโบดมีหวายมีปลาดุกจ้ะ แซ่บน้ำจะนั่ง ร้อน รอให้เดือดแล้วจ้ะเนาะแล้วค่อยใส่ผักอีตูผักกระแยง เดี๋ยวคนกันอีกก่อน เพราะว่ามันเต็มหม้อ เห็ดบดนะเป็นตาแซ่บคือยังไงไว้ก็เป็นตาแซ่บ อีตูผักกระแยงใส่เข้าไป กินหอดกระต่ายโยแกงหวายกระต่ายชอบกิน แกงหวายแกงเห็ด ถึงลูกสาวอยู่ อุบล อ่ะมาเด้อกินออมปลาดุกใส่เห็ดใส่หวายจ้ะ แซ่บๆเลยพี่น้องเด้อมาเด้อ กินผู้เดียวจ้ะ ไปเว้นไปเก็บงานนิดหน่อยมื้อนี่เอ้ยบ่ให้ไปนำ แล้วอยู่ที่กับเขา นี่จ้ะ เห็ด เห็ดมันบวบๆแกงใส่ผักกะแยง ไม่ไหวพอมาจ้ะนี่ไหว ไว้ซื้อมาจากตลาดลาว มีแต่ของปลาปลาบ้านเฮา ตลาดรถไฟคลองตันนะจ๊ะ เห็ดบด ปลาดุกหน่อย ปลาดุกหน่อยแบบปลาขอนบ้านเฮาน่ะไม่ใช่แบบตัวบ่ใหญ่นี่ เอามาออมใส่โอ้ยแซ่บคัก ใส่เห็ดแหน่เห็ดบดแหน่ใส่หวายแหน่ ใส่บักบวบ เห็ดเฟี้ยงก็มีอยู่หน่อยหนึงปลูกอยู่เฮียนแหน่จ้ะเห็ดเฟี้ยง เห็ดฟางอะจ้ะ ปลูกใส่ตะกร้าแบบเขาเจ้าเห็ดนะ เพื่อมาลองเบิ่งกำลังออกดอก แซ่บ มันห่อนเหรอสิทดทำยังไงกับอะไรมันห่อน คือลวกลิ้น มันจะข้าวเหนียว เอาไม้ได้เนี่ย แต่ลูกสาวน้อยกินน้ำบ่เป็นดอกอะ ของเราเล่า ไม่แต่กระต่ายอะจะกินเป็นแต่ว่ากินหอดอยู่ ได้มากก็เฮ็ดแต่อาหารลาวๆล่ะสู้ลูกกิน คนน้อยเนี่ยเขากินบ่เป็น อืม มันจะยอดไว้ ยอดไว้ แซ่บคักแซ่บบ่ปรึกษาผู้ใด
เอาเอาเอา ดูปีนไปโน่นแล้ว
อืม
ไปนะ เฮ้ย เอามัน เอาเอา ใครขึ้นไปจ้ะ
อืมปลาดุกน้อยตอนปลาดุกน้อย
มานี่เลย ตีเท้า ตัวดื้อ เดี๋ยวโดนตีนะ เอ้า
เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดลาบงัวแซ่บๆสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ มุดจอเข้ามาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลก็เข้ามาโลด ต้นหอมผักชีผักอีตูผักขะแยงโอ้ยสุดยอดเลย ใส่ครบสูตรเลยค่ะพี่น้อง มันแว่นไปเก็บงานนิดหน่อยมาเนี่ย มื้อละมื้อแลงพุ่นละ เต็มหม้อมานี่บ่ต้องย้านว่าสิเบิดเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแช่ช่องฟรีซไว้พร้อม กินมื้อใหม่นำ วันหยุดก็อยู่ซักผ้าซักแพรนะจ๊ะพี่น้อง แล้วบ่ได้ไปนำพ่อใหญ่แว่น วันอาทิตย์ก็ เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก ลาคลิปนี้ ซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะ เอาไปคลิปหน้าเดี๋ยวไม่ใช่เดือนสิเห็นหยังสู่กินนะพี่น้องค่อยเบิ่งได้จ้ะเด้อ พุ่นละอาจจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แต่มื้อยายเดือนหยุดเพราะว่าช่วงนี้ยายเดือนนั่น ไปช่วยงานพ่อใหญ่แว่น เลยบ่ค่อยว่างปานใดกะ ช่วงเจ้าของว่างกะ เฮ็ดสู่กินเฮ็ดให้เบิ่งได้จ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเดือนด้วยนะคะเด้อ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า